ในวันที่นวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์อย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาสังคมและชีวิตประจำวันของเรา การส่งเสริมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างนักวิจัยพัฒนาและนักประดิษฐ์คิดค้นทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นการจัดตั้งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ในปีพุทธศักราช 2533 ให้เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทยที่เป็นองค์การมหาชนจึงเกิดขึ้นด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนแบบเฉพาะทางเพื่อสร้างให้เด็กและเยาวชนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ
ต้องบอกว่ามหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยพอเราเปลี่ยนมาเป็นองค์การมหาชนเมื่อปี 2543 แล้วก็รับนักเรียนรุ่น 11 นะฮะซึ่งเป็นรุ่นแรกขององค์การมหาชนเนี่ยปี 2544 ช่วงนั้นแหละคือสิ่งที่เราเขียนกฎหมายขึ้นมาเป็นพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เราเขียนเจตนารมณ์ไว้ค่อนข้างชัดเลยว่าประเทศไทยขาดแคลนนักวิจัยนะเรามีโรงเรียนวิทยาศาสตร์ก็คือมหิดลวิทยานุสรณ์กับจุฬาภรณราชวิทยาลัยซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะพัฒนาระบบกำลังคนด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เขียนวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนไว้อย่างหนึ่งว่ามหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยจะเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนในลักษณะเดียวกันความหมายก็คือเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในใจเราตลอดก็คือว่าเวลาเราทำอะไรเนาะเราจะพัฒนาขึ้นมาให้เป็นต้นแบบแล้วเราจะคิดถึงการขยายผลต่อไปในอนาคตด้วย
มหิดลวิทยานุสรณ์เป็นนามพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอันหมายถึงอนุสรณ์แห่งความก้าวหน้าทางวิชาการมีพันธกิจในการพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีให้สามารถพัฒนาไปสู่การเป็นนักวิชาการนักวิจัยและนักประดิษฐ์คิดค้นระดับมาตรฐานของโลกซึ่งนับเป็นการสืบสานพระราชปณิธานแห่งองค์พระบรมราชชนก
คำว่ามหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยมาจากเจ้าฟ้ามหิดลก็คือเสด็จปู่รวมกับวิทยาก็คือวิทยาการ อนุสรณ์ซึ่งเป็นแหล่งในเรื่องของความรำลึกถึงองค์ความรู้ของเจ้าฟ้ามหิดลซึ่งตรงนี้ก็เป็นชื่อที่ไพเราะมากๆและเป็นชื่อที่ทำให้พวกเรารำลึกเสมอว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราต้องเน้นทางเรื่องของวิทยาการซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพราะจะเป็นส่วนที่พัฒนาประเทศได้ต่อไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนได้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 จนถึงปัจจุบัน แม้พระองค์ท่านจะมีภารกิจมากมายแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินณโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ในวโรกาสต่างๆเสมอสร้างความปลาบปลื้มต่อชาวมหิดลวิทยานุสรณ์เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จด้วยความภักดียิ่ง
ผมคิดว่าเป็นบุญของพวกเรานะฮะที่พระองค์ท่าน เราก็จะคุยกันเรียกว่าท่านคือเจ้าหญิงแห่งโอกาส เพราะว่าท่านมีโอกาสอะไรก็ตามเนี่ยท่านก็จะพระราชทานโอกาสนั้นให้กับคนไทยโดยเสมอเราก็จะมีความรู้สึกที่ดีมากเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะได้ เพราะโอกาสแบบนี้คือโอกาสแห่งชีวิตของหลายๆคนแล้วมันจะเป็นจุดถึงแม้เป็นโอกาสเล็กๆเนี่ยได้ไปเห็นโลกใบใหญ่ มันก็เป็นโอกาสพิเศษสำหรับพวกเราด้วยสิ่งหนึ่งที่ ทุกคนที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ท่านเนี่ย เรา คิดที่จะคืนอะไรบางอย่างกลับให้กับประเทศไทยเสมอครับ
ด้วยน้ำพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงสนับสนุนวางรากฐานเพาะเมล็ดพันธุ์ด้านวิทยาศาสตร์มาโดยตลอดโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จึงมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคลากรที่เป็นคนดีที่มีความสามารถและจิตวิญญาณของความเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มุ่งมั่นในการพัฒนาและยกระดับประเทศชาติสู่มาตรฐานโลกในอนาคตต่อไป